โกสุมพิสัยเมืองคนดี วนอุทยานโกสัมพีลือเลื่อง องค์พระมิ่งเมืองศักดิ์สิทธิ์ งามจับจิตบึงกุย สกร.อำเภอโกสุมพิสัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม ขอเสนอสถานศึกษาเพื่อเข้ารับการพิจารณาคัดเลือก สถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง องค์ประกอบที่ 1 ผลงานการดำเนินงานที่ผ่านมาของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโกสุมพิสัย มีวิธีการกระตุ้นให้บุคคลเกิดการใฝ่หาความรู้ เรื่องที่ตนเองถนัดและสนใจ เพื่อการพัฒนาด้านทักษะอาชีพ ได้ดำเนินการจัดเวทีประชาคมร่วมกับชุมชน เพื่อสอบถามความสนใจความถนัดของประชาชนเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ สกร.อำเภอโกสุมพิสัยมีหลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน หลักสูตรการสานตะกร้าด้วยเส้นใยสังเคราะห์ของกศน.ตำบลแห่ใต้ ทำให้ได้รับรางวัลระดับดีเด่น ระดับจังหวัด และหลักสูตรการทอผ้าคลุมไหล่ย้อมสีจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นเลิศ Best Practice ของกศน.ตำบลหนองเหล็ก และมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางเพจ Facebook YouTube สกร.อำเภอโกสุมพิสัย และระบบ C-Smart ทำให้ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์สินค้าบริการการทอผ้าคลุมไหล่ย้อมสีจากธรรมชาติ ระดับพรีเมียม ประจำปีพุทธศักราช 2566 ระดับจังหวัด และได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์สินค้าบริการระดับดีเด่น ประจำปี 2566 ระดับจังหวัด องค์ประกอบที่ 2 นวัตกรรมการบริหารจัดการของสถานศึกษา สกร.อำเภอโกสุมพิสัยมีการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาอาชีพที่ตรงตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจ และบริบทชุมชนบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยชุมชนได้นำนวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เช่น ผ้าคลุมไหล่ย้อมสีจากธรรมชาติ ได้นำสารส้มและน้ำยาปรับผ้านุ่ม มาเป็นส่วนประกอบ เพื่อให้ผ้าคลุมไหล่มีความนุ่ม และไม่ตกสี หลักสูตรการทอผ้าคลุมไหล่ย้อมสีจากธรรมชาติ เป็นการนำเอาสีจากธรรมชาติที่มีในท้องถิ่น มาทำเป็นสีในการย้อมผ้าเพื่อสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น เปลือกผลไม้ตามฤดูกาล เปลือกฝาง เปลือกประดู่ ดอกจาน ดอกดาวเรือง และใบไม้นานาชนิด เพื่อลดรายจ่ายในการสร้างผลิตภัณฑ์ นำวัสดุในท้องถิ่นมาทำให้เกิดประโยชน์ และสืบสานภูมิปัญญาชาวบ้าน เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน องค์ประกอบที่ 3 ผลลัพธ์ต่อผู้เรียนผู้รับบริการที่เกิดจากการดำเนินงานของสถานศึกษา
ครับก็ผมนายสุนทรสุริราชครับผู้ใหญ่บ้านบ้านนาล้อมหมู่9ตำบลหนองเหล็กครับ
การพัฒนาอาชีพส่วนนี้เกิดประโยชน์อย่างไรกับชุมชนบ้างคะ
ครับก็ถือว่าเกิดประโยชน์อย่าง หลายครับคือว่านำวัตถุดิบจากธรรมชาติมา ให้ชุมชน ผู้ที่เวลาว่างๆก็เอาวัตถุดิบตัวนี้มาให้เกิดประโยชน์ถือว่าดีครับ
ค่ะ
มีรายได้เพิ่ม
ค่ะ
เสริม
สวัสดีค่ะ
ชุมชนได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการทอผ้าคลุมไหล่ย้อมสีจากธรรมชาติบ้างคะ
เกิดความสมานสามัคคีในชุมชนค่ะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เวลาจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วมา
สร้างรายได้ให้ชุมชนนำ ไอ้ นำวัสดุจากธรรมชาติของเราต้นไม้ต้นไหลนำไร่นำนาเรานั่นล่ะเอามาใช้เอามาย้อมเป็นเปลือกเป็นใบได้ทุกอย่าง
จากที่สกร.อำเภอโกสุมพิสัยมาสนับสนุนทำให้กลุ่มทอผ้าคลุมไหล่ย้อมสีจากธรรมชาติได้อะไรเพิ่มขึ้นบ้างคะ
ก็ได้เพิ่มเติมคือความรู้แต่ก่อนนี้บ้านนาล้อมเราก็เป็นกลุ่มทอผ้ามาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าความรู้ก็ธรรมชาตินั่นล่ะผู้เฒ่าแต่ก่อนเนาะบัดทีนี้ได้พวก
สกร.
เพิ่นมาสนับสนุนนี่ก็คือ
ได้ความรู้เพิ่มขึ้นอีก
ได้ความรู้ขึ้นในการทอมาสนับสนุนเรื่องการ ขายคือออนไลน์
เกิดรายได้กับชุมชน กับผลิตภัณฑ์นี้ได้จั่งใดครับ
แต่ละเดือนสิประมาณจัก5,000
จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ล้วนเป็นผลงานเชิงประจักษ์ที่สะท้อนให้เห็นว่า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโกสุมพิสัย มุ่งมั่นพัฒนาในการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ และจัดกระบวนการในการส่งเสริมการเรียนรู้ ตามแนวทางของสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อยกระดับคุณภาพในการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ ในการยกระดับและส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน